แกงแดงแกงเผ็ด Köttgrytan med röd curry พี่น้องสิแกงแดงกันจ้าพี่น้องกะทิกับอันเครื่องแกงแดงลงไป หมากสะกดนะคะพี่น้อง หรือว่าบวบฝรั่ง อันนี้ก็หน่อไม้นะคะทุกคน แล้วก็เนื้อพี่น้องแกงเนื้อ เนื้อ ใส่ลงไปจ้ะ พอมันเดือดเดือดแล้วก็จะเอาใส่ เห็นบ่พี่น้อง แกงใส่หน่อไม้หลายๆ ใบมะกรูดนะคะ สีกใส่ ปกติเขาก็สิสีกใส่ละพี่น้อง แต่ว่าลูกบอกว่าให้ซอยใส่ให้แหน่ ซอยมัน เพราะว่าสิกินใบมะกรูดว่าซั่น เฮาก็ว่าซอย สีกใส่เลยแหละ แกงสิเนาะ บ่แม่นพะแนง ถ้าพะแนงนี่เฮาก็สิซอยใส่แบบนี้ ก็ใส่อันนี้ลงไป ผงรสดีนำแน่พี่น้อง น้ำตาล หวานนิดๆ นะคะทุกคน ใส่น้ำจ้ะพี่น้อง สิใส่น้ำอันนั้นหลายไปจักหน่อย เพราะว่าสิเฮ็ด สิกินกับข้าวปุ้นนะ แล้วก็เราก็จะใส่อันนี้ทีหลังเด้อ โหระพาพี่น้องทีหลัง แล้วเราก็จะปิดฝาไว้เสียก่อน แล้วก็แกงเสร็จแล้วพี่น้อง เราก็สิเพิ่มอันนี้ลงไปอีก ปาปริก้านะคะ พริกแดงแทนใส่ พริกปาปริก้าใส่แทนพริกอันชี้ฟ้าบ้านเฮานะพี่น้อง ชี้ฟ้าบ้านเฮามันจะเผ็ดๆ นะ จักหน่อยเนาะ อันนี้พริกหวานจ้ะ นี่เลย ใส่น้ำตาลอีกก่อน ให้มันออกหวานหน่อย อาหารไทยต้องมีน้ำตาลนะคะทุกคน อาหารไทยๆ เนาะ ขาดน้ำตาลไม่ได้ บางคนเขาก็บ่กินหรอกว่าหวาน แต่ว่าข้อยกินพี่น้อง น้ำปลา